เดี๋ยวรอคุณผู้ชมสักครู่นะครับแฟนๆ ระเบียบวาทศิลป์ แน่นอนครับวันนี้ 20 ธันวาคมนะครับเราแสดงอยู่ที่ โกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับวันนี้มี ถ่ายทอดสดกลุ่มปิดนะครับแฟนๆหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับสามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เลยนะครับตอนนี้มีแอดมินรออนุมัตินะครับและทีมถ่ายทอดสดตอนนี้ของเรา มาพร้อมจอดถึงแล้วนะครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์ สำหรับการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับ มาดู บรรยากาศสวัสดีครับสวัสดีครับทีมแสงสวัสดีครับ กำลัง วุ่นวายกันสักหน่อยเพื่อติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการแสดงคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ มิกไฟเดินทางมาถึงแล้วนะครับตัวบอร์ดที่จะ ติดตั้งคืนนี้อาจารย์แซมมาถึงแล้วครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแฟนๆระเบียบวาทศิลป์วันนี้ มีกลุ่มปิดนะครับวันนี้มีกลุ่มปิด สามารถรับชมกลุ่มปิดได้ที่ ส่งหลักฐานไปที่กลุ่ม RB ออนไลน์ไลน์ได้เลยนะครับ โอ้ วันนี้มีต้นไม้บังลำโพงเต็มๆ <laughs> สวัสดีครับผมแอดมินปอนจากระเบียบวาทศิลป์ครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดท่าเดื่อนะครับวัดท่าเดื่อ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ พาแฟนๆเดินชมบรรยากาศตอนนี้ อากาศกำลังเย็นๆครับอย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวมากันด้วยนะครับแฟนๆคาดว่าคืนนี้เราต้องใช้เสื้อกันหนาว ทางบริเวณหลังเวทีตอนนี้อากาศอยู่ที่ 24 องศานะครับหมอลำทำการแสดงก็อยู่ที่ 20 องศาได้ป่ะนี่ พามาดูหลังเวทีแชร์แล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณ แฟนๆระเบียบวาทศิลป์ทุกท่านนะครับ พามาบุกหลังเวทีระหว่างนี้ก็พี่ๆทีมงาน stage ทีมงานเวที ทีมงานคอนวอยกำลังติดตั้งนะครับทุกแผนก สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆระเบียบวาทศิลป์ทุกท่านนะครับ เรากำลัง ตามหาห้านพระ ลังนะครับ สวัสดีครับ บ้านฮักห้านพระนะครับตอนนี้ อย่าลืมติดตาม Facebook หมอแคนชัย หมอแคนชัดชัยเปล่าครับ หมอแคนชัยระเบียบวาทศิลป์บุคคลที่ ไม่ค่อยมีใครได้เห็น ไม่ค่อยมีใครได้เจอแฟนๆไม่รู้จัก แต่แฟนๆจะได้ยินแต่เสียงผลงานของแกด้วยครับวันนี้ เสียงลำทุกคืนนะครับเสียงแคนทุกๆคืนเกิดจาก หมอแคนชัยชัดชัยระเบียบวาทศิลป์นะครับ
คุยหน่อยจ้อย
พูดน้อยๆจอยๆนี่นะครับหลังเวที
แต่ก่อนเคยเป็นหมอลำก่อนกันว่า
เป็นหมอแคนแล้วก็ต้องเข้า
แต่ก่อนเป็นหมอลำก่อนเนี่ยเอาโอแล้วรอบทุกพี่น้องฟังมากันนะ โอ้แล้วเนาะ
เอา พาเราขึ้นเวทีกันแก๊งสี่ชา พี่เอกสวัสดีครับ แก๊งสี่ชาไงให้แก๊งฮักห้านพักขึ้นไปเล่นตลก อยู่กับพ่อเปียนะครับอยู่กับ จานเออยู่กับพี่เอกซาวนะครับ วันนี้มาเช็คลำโพงกัน
ตั้งไว้
วันนี้พี่เอกมาเช็คลำโพงเหรอครับ maintenance ปรับเปลี่ยนกันไปตาม ระยะเวลานะครับวันนี้ ก็อย่าลืมนะครับมา บัตรกลุ่มปิดนะครับบัตร100 เดียวบัตร100 เดียวสามารถซื้อได้เลยครับแล้วก็ส่งหลักฐานไปที่ RB Online Live นะครับมีแอดมินรอ อนุมัติอยู่นะครับ มีแอดมินรออนุมัติอยู่ระหว่างนี้ก็ พาเดินไป ครัว เราจะไปครัวระเบียบวาทศิลป์นะครับวันนี้ เรามาถึงถิ่นเหมือนเดิมแม่ภาพนะครับ แม่ภาพจากสุภกิจเภสัชโกสุมพิสัยมหาสารคาม มาสารคามทีไรของกิน แซ่บมากบอกเลยนะครับวันนี้มีเส้นมาม่าด้วยนะครับ
มีสามเส้น ว้าว
พ่อต้องเปลี่ยนจับใหม่
มีเส้นหมี่
มันร้อน
มีเส้นเล็กแล้วก็มีหมูสับมี มาม่าด้วยนะครับ เชิญครับ
ปากตัวเองนะ นี่น้อยจะบอกนะคะเดี๋ยวบอกจับปากมือจับปากตัวเองอ่ะ
ปกติเป็นคนปรุงก๋วยเตี๋ยวแบบไหนครับ
ตามความรู้สึกครับผม
เอาตามความรู้สึกอ๋อโอเคครับ
โอเคไปกันนั้นหยิบได้เลยลูก
ข้างนอกเหมือนอยู่ในเหมือนแอร์เลยตรงเนี้ย เย็นด้วยโอ้โห หนาววันนี้ก็หนาว เราอยู่กันที่
ร้อนนะลูก แซ่บ
เขาเส้นยังแน่นอน
พอบอกน้ำ มันหน่อยๆก็เลยเบียร์ รู้ว่ามัน
อ๋อ
ปรุงฝั่งนั้นแล้วก็มาเอาน้ำซุปฝั่งนี้นะ
พี่เอ็มออนเป็นแผนกตักซุปวันนี้นะครับ ช่วยกัน แนวกินแซบหลาย
ครับแม่วันนั้นได้ตื่นอยู่ไปกินยาเหรอ ยาแก้แพ้นอน
ผู้ใดเป็นนี่อย่างครับ
ผู้ใดเป็นหีหนัง
ให้เพิ่นใส่
อืม พี่ออนพี่เอ็มออนตักน้ำซุปไปพี่ออนขายกลุ่มปิดให้ด้วยครับ
อะไรนะ
ขายบัตรกลุ่มปิดวันนี้ให้ด้วยครับ
โพสต์แล้วโพสต์แล้วเรื่องกลุ่มปิดหลายๆคนก็จะแบบว่า เข้ามาบางคนก็จะบอกว่าเข้ามาวันนี้มีอะไรดู วันนี้มีลำเรื่องใหม่ ลำเรื่องใหม่พี่น้องเขาจะสอบเหมือนขึ้นนี่ล่ะ
อืม
แล้วก็มีเพลงใหม่ที่เอามาเปลี่ยนในคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับ มีสคริปต์ใหม่ด้วยมีโชว์ใหม่
ใช่ ใช่
เพลงใหม่มาเปลี่ยนนะครับทุกคน100 เดียว
100 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วครับ
คำพูดใดมาเบื้องหน้าเวทีกะ อยากไปเบื้องย้อนหลังหรือว่าอยากเก็บภาพกะสามารถเข้ากลุ่มได้ค่ะ สามารถดูย้อนหลังในวันนี้ได้
ใช่แล้ว
ดูได้ตลอดเลยเนาะไม่มีหมดอายุนะ เวลาซื้อกลุ่มปิดเราอะ
ครับ
น้ำซุปฝั่งนี้นะคะ
น้ำซุปฝั่งนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมู แนวกินแซ่นะครับ
วางก่อนถ้วยหนึงไม่งั้น
วันนี้บัตรกลุ่มปิดบัตรเท่าไหร่ครับ
100 บาท
ถูกต้องครับ
อย่าลืมซื้อกันนะ
วันนี้บัตรกลุ่มปิดบัตรเท่าไหร่ครับ บัตรกลุ่มปิดวันนี้บัตรเท่าไหร่ครับ ฮะ บัตรละ100ถูกต้องครับ ป้าได้กินแนวแซ่บเริ่มอยากกินนำแล้วเดชสวัสดี500คนนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังมาเอาก๋วยเตี๋ยวมากิน และ2 ทุ่มใครไม่สบายก็จะได้ ฉีดยากัน พี่แม็กซ์สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้มาม่าก่อน
มีมากมีมากกับมีนะคะ
มาม่าไหมครับ
ขอบคุณครับ
เอาเลยอยากเติมอะไรอยู่เลย
โอ้สีก๋วยเตี๋ยวเริ่มน่ากินแล้ว เริ่มอยากกินแล้วเราเดินไป รอตรงนี้แหละน่าจะมีคนทยอยมากินกันเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะได้เจอ
น้อยแล้ว
ทีมงานระเบียบเรามากที่สุดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไปจะแซ่บ
นี่เบียบดู แล้วมึงกินนะพอ
ของแม่ภาคสุภกิจเภสัชโกสุมพิสัยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
จังหวัดมหาสารคามแนวกินแซ่บแนวกินแรงของระเบียบวันนี้นะครับ แฟนๆเข้ากลุ่มปิดกันหรือยังครับเข้ากลุ่มปิดกันหรือยังตอนนี้ เรามี คนในกลุ่มปิดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน สวัสดีครับทางนี้ไปได้ไหมไปได้ใช่ไหมครับ หิวว่าอยากหาแนวกินนะ โอเค สวัสดีครับสวัสดี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบรรยากาศตอนนี้กำลัง โอ้ แก๊งหญิงแท้กำลังขึ้นฉากตอนนี้ แก๊งหญิงแท้กำลังขึ้นฉาก นี่ครับทีมงานคอนวอยวิธีขึ้นฉากเราแต่ละวัน ก็คือ ก็เหมือนดึงขึ้นไปเป็นลอกนะครับดึงขึ้นไปเพราะว่าฉากมันใหญ่เราต้องประกอบจากแผ่นนี้ แล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้รับสมัครงานด้วย10ตำแหน่งนะครับ10ตำแหน่งใช่เข้ามาได้เลยนะครับ ใครสนใจอยากทำงานกับระเบียบวาทะศิลป์แผนก เวทีนะครับผู้ชาย รับสมัคร10ตำแหน่งนะครับ สมัครได้เลย มีแรงหน่อย ก็มาทำงานกับเราเป็นแผนกเวทีแล้วสมัคร10ตำแหน่งนะครับ พอเวทีเราขึ้นโครงเสร็จเราก็จะติดตั้งไฟวันนี้ไลฟ์สด มีโชว์ใหม่ลำเรื่องใหม่นะครับทุกคน มีโชว์ใหม่ลำเรื่องใหม่นะครับ นี้
บา
อยากให้แฟนๆได้เข้ามา รับชมด้วยกันนะครับ พอเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ตาวินตกไกกะคำตาวินตกตำตำตาวินคำกันบ่อยบ่อยเสียงข่อยกะเมื่อยรู้ ว่าสิกลับกวยโคงขึ้นเตากะเมื่อเฮือนกรรมการ
แต่จริงๆการมายืนอย่างนี้ค่อนข้างอันตรายจังหน่อย
จะเปล่าถ้าคนทักปันว่าสัน โอ้ยจังแม่นดีใจหลายผมสะอ่อนใจแท้ผู้มาแวะทำบุญแล้วโคศกอวยพรทรงทานเงินลุงใส่พระเจ้า เอาร่วมเข้าใส่กัน ท่านเดือนนี้ท่านเดือนนั้นในปัญญามาเฮือมา สาธุเด้อผู้ที่มาทำบุญในโศกมารบันดาลช่วยให้คนรวยเงินล้านมานมานขึ้นพวกเก่าย่ามมือแรงย่ามมือเศร้าเงินในเขาสู่ถง
โอ้ วันนี้เวทีต้องอะแดปแบบแปลกๆนะทุกคน
ขอให้บุญไว้ของเพื่อนตอบน้ำมามีพญาเต็มพุ่งยาทุกจนหนหอนยามเจ้าจอนไปนาทิศาทั้งสี่โภคทรัพย์ให้นับแสน
วันนี้เวทีไปขึ้นทางนู้นนะครับ
แก้วแหวนให้นับพันสอยสังวานนับหมื่นของอื่นๆนับล้านมันขึ้นอยู่ว่าเศร้า
ฝั่งอันนี้ก็ขึ้นทางนี้
ลูกและเต้าตลอดบูหลานเหรียญหายจากโลกฟ้าคอของเยี่ยน้ำตอง
ใครแถวหน้าสุดนะครับสวัสดีเป็นแฟนระเบียบวาทศิลป์นะครับ
สาธุยังไหลลงสาธุท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าทุ่มทุ่มทาน
รอในกลุ่มแล้วรอในกลุ่มแล้วขอบคุณแม่ๆมากๆเลยนะครับตอนนี้
ผู้ที่มาทำทานวานกุศลแจกไว้พรที่ได้ตื่นแทน
บรรยากาศกำลังจะมืดแล้วมืดแล้ว
พวกผู้เจ้ายิ้มแย้มเอิบยิ้มในอุราภวาจาโคศกยกค้อนน้ำตอน
เราจะมาดูกลุ่มปิดไลฟ์สดกันในคืนนี้นะครับ
เกิดอ่อนซ้อนโคศกเว้าบางคนเย็นว่าอยู่อยากได้พรน้ำโมอยากได้บุญที่ด้วยท่านไว้นั่นใส่กัน
กลุ่มปิดเรามีเท่าไหร่แล้วนะ
สาธุเด้อเทพประทอนนั้นผู้ทิตาไก
โอเค
ตื่มปัจจัยศรัทธาพิพรทานลงแล้ว
ทยอยกันเข้ากลุ่มปิดนะครับวันนี้ระเบียบวาทศิลป์นะครับ
สาธุเด้ อให้เป็นไปก็พรแก้วให้เป็นไปก็พรวาผู้ที่ทำทานมา
ตอนนี้คนยังไม่เยอะเลยต้องช่วยกันแชร์ช่วยกันอะไรนะครับ
มีบลายิ่งลำทองคำเขา
หรือแฟนๆสามารถ พิมพ์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับว่าอยากรับชมรับฟังอะไรจากระเบียบวาทศิลป์นะครับ
แย มใส่คอทองคำล้น
ก็ปรับเปลี่ยนตามเนื้องานปรับเปลี่ยนตามสภาพนะครับ เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เราวนกลับมาถึงห้านพากันอีกรอบ โอเค เอมินพีทำอะไรครับ
สาธุสาธุโสยังอยู่ตีภสี ขอขอบคุณผู้ที่มาอุทิศทานในการมื้อนี้เบิดมือเบิดเว้นเนาะตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำ
วันนี้มีไฮดรอลิกไหม อ๋อ <laughs> เขาหยอกพ่อเปีย
ค่ำนี่ก็จักหน่อยลุกเพิ่นนี่ก็สิมาหลายลังดูไว้ด้วยมาคนสิมาฟังลำผู้ใดก็ว่ามีหมอลำวงใหญ่ระเบียบวาทศิลป์คนเลยสิมาหลายก็ได้ยินเพิ่นเว้ากันบ้านใดก็เว้าว่ากันแตกตึ้งๆอย่าว่าสิไปฟังหมอลำ
แอดมินพี แผนกไฮดรอลิก กางเต็นท์เสร็จแล้วเหรอ อยู่ในกล่องกลมหรือเปล่าสายไฟ
บ้านใดว่าซั่นว่า เพราะว่าเพิ่นเฉลิมฉลองศาลาหลังใหม่มื้อสุดท้าย เทพเจ้าเราเทวดาเพิ่นก็สิให้คนมาหลายๆได้เงินค่าสังทานประตูได้เงินทำบุญเนาะ
ห้านพาความเรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็น บ้านหักห้านพระนะครับ
ร่วมทำบุญ